เริ่มเก็บร้านแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวกูกูกูฆ่าไว้ในหมอเองเดี๋ยวกูจะเอาเองกูตัวกูเลือกไว้ อันนี้คือเฮาสิมาแบ่งกันมากินพี่น้อง ลูกศิษย์เฮาเรือพี่น้อง
หมอเผื่อสิได้ขายมื้ออื่น
เพื่อจะได้ขาย
คือมื้อหนึ่ง วันจันทร์
เบิ่งเบิ่ง อาจารย์กูจะใส่ให้
พอดีเต็มเลย ไม่ลูก
เขาเขาอีกล้วยว่าอีลาดิ
อืม อย่าขึ้นลูกล่ะ อย่าขึ้น โอ้โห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 ตายคักๆไปนี่ตายคักๆ
มันหมดแล้วแล้วคือ
มันมีคุกแก้ว
ไอ้ลงมา
คุกแก้วกับบ่ได้อัด
ออกก่อน
อ่ะอ่ะเจ้ามาถือเอาอ่ะ อ่ะ มันมีบ่วงข้างน้ำล่างกระถอกกินเบ่แหละ
จบกันแค่นี้
อืมสาธุ อืม
เดี๋ยวมุนละมุนท้องยางอยู่ด้วย มุน
แบบนี้จะซื้อมาเมียเล็กโตมา
เข้าไปได้หมักนะนะ
บ่เครื่องจับ
นักเรียนขาลายเพื่อน หลังจากที่แบ่งกันกินแล้วพี่น้อง
ไม่ใช่กระบวง
สูดไปด้วย ต่อไปตึ้ง
ช่วงมือยังก่อน น้องเฮาอะไรตัวบางเลยใส่ตัวยาง
ของเฮาตัวบริใส่ทงนะอยากกินรถพอ
ตัวใส่ตัวยางห้องนี้
โอ้ยแม่ ยุบเอาน้ำแข็งนะ
โอ้ ยแต่มันเสร็จ
เต็มปากตีออกไงนะโจกออก ในปากนะโจกออกบ่ให้กินจักดิ ให้กระทางมันตีปากมันหลด
บ่มีดอกตุ๊ก บ่มีดอก
ให้กระทางมัน
แข็งเขาใส่ลงมา
มันเพียนี่แหละ
อีกี่นี่ก็ปู้วอนหาขากบอดสิตายนี่กูก็ยอม
อ่า
นะ มันสิยอมบ่ เอาไปไหมพ่อ
มาเมื่อนะปอเซ็กปะ
เอาไปขึ้นรถเนี่ยพ่อบ่อยากให้มันกินจักดี
มันแห้งคอขึ้นไปหาไปหา
เอาหรอ
เฮ้ยกูพกมาตั้งเงิน
เอีย โอ้ยจะเป็นปอกกระซ่า
ห้าสิบอ่ะ ห้าสิบอ่ะ
ใบสิบใบเศร้านะ
ห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
น่ะ
แสน
ทำแล้วบอกคนไปไหลคอเฮ้ยเฮ้ย เย็ด เฮ้ย ตาโตตาหนางมากลงเบิดแต่บอก เฮ้ย
สอง
เย็ด
ห้าสิบ
เย็ดคอ
ยังห้าสิบตัวนี้
นี่เฮ้ย
หกสิบ นับมาหันพอสิ นี่สี่สิบได้บ่
มันก็มือหน่อยลงไปแล้ว
หกสิบ
เขากับ มาสิไปใช้ โอ้
นี่นับ
หกสิบ
เห็นบ่ นับโดนนี่เพราะว่าเงินเอาไปซื้อของบ่ได้ สี่สิบพัน
หกสิบนับดูสิ เจ็ดสิบ
อืมนับไม่เลยครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบ
เออ บักแบนเลย กูหลงมันถ้าเห็นหนามันจังจือมา
เก้าสิบ แสน โอ้เงินแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย รวยแล้วจ้าฉันมีเงินแสนหลายแสนเลย
พออยู่
ฉันมียางอยู่จะหัดแตบไปเด็กกูดึงออกทีเลย ไม่เนี่ยคันมีนะหัดแต่บัวแสนไว้นะ
ข้างบอกหักแต่ว่ามันให้เมื่อก้อยกับปอมบ่จักนาง
บ่นะคันมีก้อยกับ
บ่นะมันว่าหยอก
มันเว้าหยอกคันมีก้อยกับป้อมก็เอามาเนี่ยเด้อมันน่ะ
อืม อืม
อีแม่ก็มันมันให้เมื่อก้อยกับปอม
เราจะ
ว่ากูย่านว่ามันได้กับปอม
เธอก็บอกมันว่าอย่าง
โอ้ย ใส่เบ็ดเสานี่ก็ยังได้สองตู้ แล้วก็ปอมมันใส่มาก้อย
เฮ้ย
ไปจองเมืองเขาเขาจะไปจองเมืองเขาหน้าแม่กับพูด
หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสน ห้าแสนหกแสน เจ็ดแสน
อันนี้สี่สิบ
แสนปะ
ได้แปดแสนปลายบอกบอกว่าเอาว่าแต่เงินกีบดูเงินบาทเดี๋ยวละนะ
เงินกีบนี่
ไอ้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
อืม
อืม
กีบหนึ่งแสนแสน
ไปซื้ออะไรก็ร้อยหนึ่ง บ่ได้ทันได้มันไปซื้ออะไรก็
แสนสองแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสน
อืม แปด
นี่นี่เจ็ดแสน
เออ
ตัวนี้แค่สี่สิบ
เออเจ็ดแสนสี่สิบ
ใช้มุนดึงกีบลง
แสนเจ็ดสิบพันอ่ะ
อืมเอา
นี่เด้
เอาไปเมียนใน
อันนี้สิ
อืม
กระตู
ไปใส่นี่
บ่ได้บ่ได้
บ่ไหลสิไปใส่นี่ยายเขียวยังบ่ทันได้ไปใส่อะไรเจ็ดสิบบาทสิเอาเรือตัวถือจอกมาตื่มใส่กันเลย
เจ็ดแสน
มันที่สิบเก้า
มือหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนมือกับล้านปลายกับมันกันได้ไปแต่แล้ว
โอ้ยยังดีอยู่ได้อยู่เจ็ดแสนเนาะ
อืม
คิดว่าจะได้ฮอดพี่นะเฮ้ย
อืม มาเขียนบ่เห็นเลยนี่
บ้านนาบอกเขาก็เคยได้อยู่
ถ้าเราไปซื้ออันนั้นเนี่ยเด้ถ้าจกมาซื้ออันนั้นก็
เขาเคยได้หาหกแสนเขาได้แต่สี่สี่สิบหาสิบพันเดือน
อืม บ่ต้องได้แล้วนะเพราะว่าเงินในกระปุกมันแต่งหมดแล้ว
น้องลูกศิษย์มาเบิดเลย สี่ห้าสิบพันกันยังชิงเนี่ย
รวมแล้วได้เจ็ดแสนพี่น้องถ้ารวมทั้งเงินบาทก็ได้แปดแสนพันก่อนพันกว่านิดๆเนาะ
เออ
พันกว่าได้พันกว่าบาทพี่น้องเมื่อนี้
เออ
ได้สำนี้ก็โอเคแหละพี่น้องเลย ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆน้องๆนักเรียนแล้วก็เอ้ยซุกเนาะเพิ่นมาซื้อสองแสนเนาะ
อืม
มาเพิ่มกันแค่สั่งก็สิบ่ฮอดเนาะ ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ซื้อมื้อนี้สองแสนก็น่าสิบ่ฮอดเจ็ดแสนนะแม่
ใจเวลาด้วยจ้า แต่หาเนาะ
ได้แต่หกแสนห้าแสนปลาย
ได้แต่หาแสนปลายเออ
อืม
บวกกับเงินเก่าเฮา
เงินบาทเท่าไหร่ สองร้อยบ่
อยู่พวก อืม เดี๋ยวจังเมื่อเพราะว่าเฮาปิดจ็อบไปเด้แล้วจังมาร่วมกันกับเงินเฮาวานนี้ เก็บเงินจังมาร่วมกันอยู่เรื่อง
ก็ไว้ให้นะ
อืม ตัวนี้ตัวนี้ก็ไว้นะ <coughs> เงินได้สีเงินล้วนๆได้สี
ไปเมื่อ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  ก็เมื่อ
เดี๋ยวเมื่อก็หนักมันไปดอกของ ไปดอกของ
เก็บเพื่อแยกได้
เอาดูเอฟ
ผู้มันเล่นอยู่
ลูกมึงใส่ลูกมึงนะ
มันก็จะไปหลินนะหมู่แต่ว่าคือมันไปจาก
อีนี่ก็พิมพ์ย้ายอยู่อันนี้ก็ได้
สบมือกูนะ
ถ้าได้ตบมือกูบ่แม่นต้องตบมือ
ปะเก็บใส่รถเข็นชี้อยู่เมื่อเฮา
บ่ได้พวก บ่แม่นบ่มันแล่นอยู่สโมสรน่ะบ่มีบ่
มันว่าได้วันคันมันเช้าวันอาทิตย์กูพ่ออยากหามเตียงออกเมื่อพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยห้ามมันใช่ไหมห้ามไปห้ามมา
แม่นมันหนักเลย
บ้าบ่ห้ามจนมาเป็นผู้
อยู่ตารางจุ่มบ่มีเตียงนั่งเลย
บ่ บ่บัดเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดอันอันนี้ลูกใช้ลูกติ่งอีหยังแล้วนะจะให้เขาเฮ็ดต่างให้โต๊ะ
เขาจะเอาเมื่อเนาะ
เออจะเอาเมื่อเตียงน่ะ เฮ็ดตั้งหลายๆหน่วยหั่นเด้ก็มาก็มาเยี่ยมนางใช่ไหมนี่
ไปเฮ้ยชี้เก็บเมื่อล่างเฮ้ยแล้วก็แยกย้ายกันหมอ
นี่กาเมื่อน้องเอ้ย
เอาเมื่อเบิดหั่นแหละปลดเอาโลดปลดเอา
ว่ายก็เอาเมื่อเบิดนั่นแหล้วมื้ออื่นบ่ได้ขายแต่ขายก็ยังเอาเมื่อ
เริ่มต้นวันจันทร์หมดแล้ววันนี้
อันนั้นก็เมื่อโลดนะ ยังบ่เมื่อแต่ทานหั่นแหละฟ้านี่ กับเตียงกับ สาดนี่แหละ
ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ
มันก็โยก โยกนะวางนะ
อืม
โอ้ลูกนางม่นแต่จังหน่อยกับปะตกไปแหละกระต่ายกระจือ
มันบ่ตกมันใหญ่ปานนี้แหละเฮ้ยเจ้าก็คิดไปได้มีแต่ว่าเขาสิตก
ง่ายย่านตกแล้วเฮ้ยขึ้น
มันบ่ตกดอก
ขึ้นคำผอคำเพกไปแล้ว
มันเป็นหยังมันจั่งสิตก มันขึ้นขึ้นหลังคาน่ะเพราะว่า
ไป ไปปลดอะไรแม่นางโทรศัพท์มึง เมื่อโพสต์ไพ่อยู่ผม นั่นน่ะนั่งตั้งใส่อันนี้หมอ ไปเอาเมื่อย เอาเข้าตู้เย็นโลดฮะ นมสองอันนะ